เพิ่นหาตำรวจอยู่เพิ่นล็อกประตูไว้แล้วนี่เพิ่นล็อกประตูไว้แล้ว เขาเจ้าล็อกประตูไว้อยู่
มามาลูกมามา ยังพุ่นเรา
ไปตอนนี้เลย
โอกาสยังโอกาสสามปี
อันนี้เป็นวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แล้วคนในพื้นที่เนี่ยก็ถ่ายเอาไว้ได้ ชาวบ้านบุกไปที่วัด แล้วก็รอตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์เนี่ยเข้ามา เพราะมีสีกาเข้าไปในวัดดึกดึกดื่นดื่นตำรวจมาก็เข้าไปเจรจาคุยกันอยู่นานก่อนที่พระจะออกมา แต่ว่าทางชาวบ้านบอกว่าต้องสึกเดี๋ยวนี้สึกทันที เพราะพระรูปดังกล่าวเนี่ยบอกว่าจะขอย้ายออกจากวัดไปตอนเช้า ชาวบ้านบอกไม่ได้ต้องสึกณบัดนาวเลย ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าพระรูปนี้เนี่ยย้ายออกจากวัดไป เดี๋ยวก็ไปทำแบบเนี้ยพฤติกรรมเดิมๆอีก ส่วนใหญ่อยากให้สึกเลยทันที เพราะพระรูปนี้ทำตัวแบบนี้กับสีกามานานกว่าสามปีแล้ว